สบายดีสบายดีน้องดม อืมสบายดีตอนเช้า เมื่อคืนเราไปเลาะตลาดเราได้เมนูมา อ่า อันนี้เพิ่นเอิ้นอันหยังเกาะ
เครื่องห้วย
แมงเหนี่ยวใช่ปะ
แมงเมี่ยว
แมงเหนี่ยว แบบเครื่องซ่อนเนาะเครื่องซ่อนรวมมันมีตัวอย่างแน่
หลายอย่าง มีปลา มีเมี่ยว มี
กุ้งบ่
กุ้ง มีเขียด
แล้วก็มีเขียดนำนี่นี่นี่เขียดเขียดนี่เขาต้องได้ใส่ใส่ขี้ออกก่อนใจดีๆจึงเพื่อบ่ให้มันฮัดมันยะเนาะกับอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่งมาเบิ่งเมนูต่อไปเฮาอันนี้เป็นซุปผักกาดกระซ้อมผักกาดลาวสูงเนาะมันบ่เพิ่นเอิ้นผักกาดลาวสูงอ่ะเอิ้นหยัง
บ้านเราสุ
บ่เอิ้นอากาศลาวสูงผักกาดอันแถวบ้านน้องดม
น้องใหม่
ซุปแต่ผักอันนี้ล้วนๆเลยบ่
เป็นหนึ่งเอา
เป็นนึ่งเอาเนาะอืมเดี๋ยวให้น้องเพิ่นล้างอย่างเรียบร้อยแล้วเราจะเอานี่ไปลวกผักนี่ไปลวกกัน
หนึ่งเอา
นึ่งเอาเนาะแม่ละนึ่งเอาล้างสะอาดสะอาดก่อนมาเบิ่งผักเฮานึ่งนี่บ่แม่นสิได้แล้วบ่ดมนี่ฮ้อนอุ้ยฮ้อนได้ละอ่อนๆละเดี๋ยวเรามอดไฟเลยเบิ่งผักเฮาฮ้อนๆเลยโอ้ยเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนแป๊บนึงเนาะเราจึงมาคนซุปผักกันข้าวเหนียวฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้องอืมสิกแล้วเรียบร้อยยังจะไปวีซุปผักเขาจะเอาข่าใส่เขาจะสับข่ามุนๆใส่เนาะ
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
แม่นใส่หลายหอมๆเลยเรามาเตรียมเครื่องสิเฮ็ดอันเครื่องซ้อนน่ะเนาะโตโต้เพิ่นสิลงมือเพิ่นสิเป็นเชฟให้กินมื้อนี้เฮ็ดของกินให้กินเนาะมีบัวแดงกระเทียมมะเผ็ดกับขิงขิงน้อยหัวสิงไคทุบเป๊ะทุบเป๊ะกระเทียมโตโต้สิเฮ็ดสูตรคือโตฮวกให้ให้กินให้ชิมมื้อนี้เครื่องใส่เราก็มีเท่านี้เนาะเครื่องเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่มเติมมีใบนางเลิศกับผักบัวใบ
เอาลงไปเลย
เอาลงไปเลยนี่มีพ่อครัวเรามาจัดการให้กิน
ใส่ขิงหลายๆมันหอมเครื่องก็ต้องหลายๆพร้อมย่านมันขาวมันยังมีกลิ่นย่านมันมีกลิ่นขี้ตมที่อย่างนะล้างสะอาดสะอาด
แต่ว่าเป็นเขียดเป็นหยังเอามาใส่หมดเลยได้
ใช่หมดแล้วบ่
ใส่ดีๆมาละใส่ขี้มันออกย่ามันหัด
เออนั้น มันเป็นๆเลยดิ้นเดวๆเดวๆเลย
นั่น
อีเหนียวรวมด้วยนี่
แม่นละ
โอ้นี่มันไข่ไหม นี่
ใส่
แม่นบ่แมงอีหยัง บ่แม่น
มันไข่ป่ะ
แม่นแม่นอีกแมงหนึ่งที่บ่
เอาออกบ่
บ่แลไข่มันก็กินได้
แม่นไข่มันบ่ล่ะ
แม่น
<laughs>
มันไข่มันไข่หั่น กิ่งบ่อยากหมดบ่
ใส่เอาใส่อีกบ่
นั่นแหละ มันคือหมักพอละ คั่วเครื่องหอมๆก่อน
หอมเรียบร้อยแล้วเนาะ
ลงไปเลย
เครื่องลงเลย
โอ้บอกอะไร
อุ้ยยังดิ้นอยู่
มีแมงมีแมงยาวๆอยู่ครับ
มีปีกฝาพันนำได้ปนนำ
นี่แหละแซ่บสุดเลย แซ่บสุดๆไปเลย ข้าวเหนียวตุ้ยนี่โว้ยสุดยอดพี่น้องเลย ใช้เวลาบ่โดนเพราะว่ามันสุกไวเนาะ หากินยากหากินยากบ่ดีบ่ได้กินเด้อ ปรุงรสเลย
ปรุงรส
แป้งนัว
แป้งนัว ใส่หลายนัวหลาย
เกลือใส่แค่สองอย่าง ใส่แค่สองอย่างพอ บ่ต้องใส่ปลาแดกบ่ต้องใส่หยัง กินแบบเฮ็ดแบบธรรมชาตินะใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็ แซ่บโดยธรรมชาติมัน คั่วไปเรื่อยๆให้มันแห้งแล้วจึงเติมน้ำเนาะ
มันอยากแห้งน้อยหนึ่งเอาน้ำเติม
เติมน้ำหน่อยนึง พอมันสุก ให้ได้จ้ำนะ ใส่ผักใส่หยังมันพอดีเลยเอาโอเค ให้มันได้จ้ำมันแซ่บ
หอมแล้วเด้นี่
เอ้อ เอ้อฮวกเออเอ้อเหนียว เอ้อรวมๆเออเฮ็ดแบบเดียวกันเฮ็ดได้หลายแบบเฮ็ดหมกเฮ็ดหยังก็ได้
สูตรเดียวกันกับเอ้อตัวฮวกค่ะเนาะ
เฮ็ดหมกหม้อ
มกหม้อหรือเห็ดคะแนบ
อันนี้ได้หลายแบบแต่อันนี้สูตรนี้หมักสูตรแซ่บ
น่าจะผู้ดีสุกแล้วเนาะ
ใส่ผักอีเลิศลงไป
เอาผักลง
ใส่หลายๆให้แซ่บผักอีเลิศ มันสิ มันสิเข้ากันดีนะ คล้ายๆต้ม ต้มต้มเพี้ยหั่น คือกันบ่มีผักอีเลิศถือว่าบ่แซ่บแหละ ต้มเพี้ยก็ต้องผักอีเลิศหลายๆเนาะ
กับบัวใบน้อยนึงปนกัน
อ่า ขาดขาดกันบ่ได้มันเข้ากันไหมเนี่ยเวลาเราใส่ผักเข้าไปมันก็ สิยุบๆยุบๆลงแล้วก็เอาเลย น้ำก็พอดีอจ้อจ้ำอื้อหิวเลยข้าวเหนียวร้อนๆคุย นี่โอเค
เรียบร้อย
พร้อมเสิร์ฟ
เป็นทางการอีกเทื่อนึง ใส่ถุงมือเรียบร้อย เราจะมาคนซุปผัก ข่าที่เราฝากไว้เมื่อกี้เอาลงเลย จะใส่แป้งนัว นัวหลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆแห้งแซ่บเอาให้เผ็ดเลยบ่ เผ็ดป่นเฮา พอแล้วเนาะย่านน้องๆเขากินบ่ได้ ตามด้วยน้ำปลา เขาจะบ่ใส่เกลือเขาจะใส่น้ำปลาล้วนๆเลย อ่ะคนไปซีมไปก่อน เดี๋ยวมันสิเค็ม คนให้เข้ากัน ผักอ่านกาด ลาวสูงตัวนี้มันจะออก มันจะขมอ่อนๆหน่อยหนึ่ง ใส่ข่าอีกเพิ่มความหอม เอาเฮ็ดสูตรแบบ บ้านๆธรรมชาติเลยเขาบ่ได้ตำเครื่องบ่ได้ใส่หมักงาบ่ได้ใส่หยัง อ่ะเดี๋ยวมาชิม อ่าหอม ขออนุญาตชิม เริ่ม ขมอ่อนๆ พอดีเลย อืมเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราเอาหอมเปรย์ใส่น้อยหนึ่งเพิ่มความหอมเติม นี่ เดี๋ยวเราไปห้างของอยู่ของกิน มากินข้าวเช้าพร้อมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ
สบายดีอย่างเป็นทางการมากินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวโอ้ของมักของโปรดมื้อนี้ลงมือเองเลย
ให้โตโต้ซิมให้เบิ่งจักสองสามคำ
ปั้นปั้น โอ้งโคล่งควายนอนแบบลุงเด่นเฮ็ด จริงๆสะใจไหม สุดยอดความแซ่บเด้อบอกบ่ถูกผู้ใดบ่กินแมงก็ พลาดแล้ว โอ้ฮ้อนๆๆๆโอ้ยตาย หอมขิงแน่นอน อืม เนาะ ครับ น้ำพริกขิงลูกเผ็ด สุดยอด มันออกมันๆเนาะ ซุปผักกาดซ้อม
ผักกาดซอมลาวสูง
อืม
เดี๋ยวขอขมๆอ่อนๆหน่อยหนึ่ง
ใส่ขิงบ่นี่
บ่ใส่ตะข่า
บ่ใส่ข่าเนาะ อืม อาหารบ้านนา เนาะ มีเขียดน้อยมีหยังนำเลยอันนี้มันปลา แมงเนาะอันนี้ กินได้เบิดแมงไม้อยู่ใน ไร่ในนา ตลาดคันบ่นาบ่ใส่ เขาเฮ็ดนาเขาบ่ใส่อัน นี่ก็ ติดที่
สารเคมี
ทานทานสารเคมีนะ มันก็จะมีพวกแมงไม้นี่ไปไหนพวกนี้ พวกไหน มันก็จะมีแมงไม้พวกนี้หลายอยู่ในไร่ในนาเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ นี่มีเขียดน้อย โคตรแซ่บ โอ้ยคำใหญ่ๆเลย อืม ยอด สะใจ
มามา เข้านำกัน เช้า กินแบบง่ายๆมื้อนี้
แต่ว่าโคตรแซ่บ
แต่ได้ใช้มือเราได้มื้อนี้น่ะ
อืม
บ่ได้มีบ่วงบ่ได้มีถุงหยังเลย
เอ๊ะบวง
อืม
โอ้ยสดน้ำ อืม เรื่อง
ได้ขิงละลายมันหอม
กินมาหลายให้แซ่บ นำถึงผักอีเลิศเข้ากันดี
เขียดน้อย เอาไปตามเบ็ดได้เนาะ
เออ นี่เขากระปูเลย เด็กน้อย
บ่ถ้าใส่ปลาแดกอะ รสชาติมันอยากคล้ายคือใส่ปลาแดก เนาะเอาบ่
อืม อืม
เฮ็ดหมกหม้อก็แซ่บ
ครับ
อันนี้ก็แซ่บ
มันน่าเห็ดอ่ะ เห็ดเห็ดมกเห็ดมกนี่มันจะเป็นแบบแห้งๆแห้งแล้วมันจะบ่มีน้ำจ้ำแบบนี้ แล้วก็หอมไปคนละแบบมันหอมใบตอง
หมกหม้อ หมกหม้อสิเราสามารถเฮ็ดเป็นน้ำ ลงๆได้
อืม แล้วมันมกมกใบตอง
ถ้าเป็นแผนกเนาะเขาเรียกแผนก
แน่ แน่
โลโลละแสนโลละสามร้อยบาท
นี่เลย
หืม ซื้ออัน ซื้อเครื่องโล มันไส้เอาเติม บ่แม่นถูกๆเด้อ
หายากหายาก ไปแล้วเด้อตู้ไปเวียกก่อนเด้อ ว่าไปเวียกก็เลยกินแต่เช้าเลย
มีคนโทรนำละ
เอ้าจำยากว่ะ ไปไปไป กินต่อกินต่อ
อืม นำหมดเลย ว่ามา ชิมน้ำบ่ดองท้อง ไปชิมน้ำนะแม่เนาะ ยังคนเดียว
ฮัลโหล
สูดน้ำ แซ่บ ซุปผักก็แซ่บ แกงปลานี่ก็แซ่บ สูดน้ำร้อนๆเพราะ อากาศเย็นหลายเจ็บคอแล้วเดี๋ยวนี้ คืนนี้นอนก็ได้เอาผ้าพันคอนอน ลาฟ้าก็บ่สบายแล้ว เป็นไข้หวัดลงปอดพาไปกวดเมื่อวานนี้
เป็นแนวเก่าอันนี้
ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วผู้ใดก็รักษาสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้อง อากาศเปลี่ยนบ่สบายง่าย อืม ส่งท้าย ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องดาน้อยเวียงจันทน์เด้อพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคน ท้ายอ่ะ อ้อ ไปละเดี๋ยวเราไว้ซ้ำนี้เนาะ สบายดีบ๊ายบาย เออน้องๆเพิ่นมาชิมน้ำต่อ